กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะสำหรับสน.คลายทุกข์ของเราค่ะมาติดตามเรื่องที่ได้เกริ่นเอาไว้นะคะว่าจากเรื่องราวที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความทุกข์ระทม
ครับ
อย่างแสนสาหัสเลยนะคะของคนคนหนึ่งรถเนี่ยถูกหลอกเอาไปไม่พอผู้เสียหาย
ใช่ ครับ ครับ
ต้องมาบาดหมางกับเพื่อนเพราะว่าบริษัทของเพื่อนเนี่ยเป็นคนค้ำประกัน
อ๋อครับ
ให้ตัวเองสามารถที่จะไป
อืม ครับ
ทำสินเชื่อแล้วก็เอารถออกมาได้นะคะบริษัทเพื่อนถูกฟ้องล้มละลายตัวเองก็ติดคุกเข้าไปอีกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันซ้ำซ้อนเข้ามาอีกเพราะว่าพอออกมาแล้วก็ยังต้องหาเงินมาผ่อนค่างวดรถไปอีก
ใช่ผมติดตามของคุณพิพัฒน์พลตลอดนะครับแกตาม
ค่ะ
Facebook แกดูไหมแกก็เจอแบบมันเรื่องราวที่ต้องเสียเงินตนเองเนี่ยไปตามในที่ต่างๆมากมายผมว่าตรงนี้มันก็
ค่ะไปตามหารถด้วย
เขาก็เข้าใจเขานะเพราะว่าเขาต้องยังคงต้องผ่อนผ่อนไม่ก็ผ่อนกุญแจ
ค่ะ ใช่
นะครับตรงนี้ก็เดือดร้อนเขามากนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาติดตามนะคะเรื่องราวนี้ว่าเป็นอย่างไรโดยในเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วนะคะจับยกแก๊งเลยแต่ว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามนะคะกับคุณพิพัฒน์พลสุทธิรักษ์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้พอจับตัวได้แล้วเนี่ยในเรื่องของการขอคืนแบงค์โฮเนี่ยทำยังไงไปแล้วบ้างครับ
ขั้นตอนแรกที่จับได้ผมก็ไถ่ถามให้ทางเจ้าหน้าที่ทาง
ค่ะ
ครับ
แกก็สอบถามแต่ ผู้ต้องหาไม่ยอมปีปากพูดไม่ยอมบอกว่า
อ๋อ
ก็คือมีการถามไปแล้วใช่ไหมคะฝาก
ไม่รู้
ครับ
ถามไปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
แต่ว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้บอกว่าตอนนี้รถแบ็คโฮอยู่ที่ไหนใช่
ครับครับ
ครับ
ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
นอกจากในส่วนของคนนี้บอกว่าไม่รู้แล้วตัวภรรยาได้ถามไหมว่า ไปมีเห็นรถแบ็คโฮบ้างไหม
ส่วนทางภรรยาผมไม่ได้เจอนะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอ
เพราะเขา
ค่ะ
แต่
ถูกจับที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อโอเค
อ๋อนะ
ครับ
แต่
นอกค่ะ
ทางผมเนี่ย ก็ได้ถามเขา
ค่ะ
ถามฝ่ายผู้ชายว่านายณัฐพลนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่า คุณทำด้วยกันทำไมคุณไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนเอาไปขายใครหรือเอาไว้ที่ไหน
อืม
ค่ะ
เขา
แต่
ก็ตอบมาอย่างเดียวก็คือ ผู้หญิงเป็นคนจัดการ
อ๋อ
โดยเขาไม่รู้เรื่องผม
ค่ะ
ครับ
ก็ถามเขาอีกครั้งหนึ่งว่า วันที่คุณเอาไปคุณจะไม่รู้เรื่องได้ไงเพราะคุณอยู่ด้วยกันตลอด
ก็คือเรา เชื่อใช่ไหมคะว่ายังไงก็ตามเขาทำกันเป็นขบวนการเขาก็ต้องรู้แหละว่าอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณพิพัฒน์พลขาแล้วเรื่องค่างวดรถตอนนี้ล่ะคะงวดต้องจ่ายอยู่งวดละเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้ ชดใช้อยู่ประมาณเดือนละ 20,000 ครับผม
เดือนละ 20,000 นะคะกี่เดือนมาแล้วคะ
อ๋อครับ
ก็ ตอนนี้กำลังเข้าเดือนที่2ครับ
ครับ
อืม
ผมถามนิดนึงทำไมตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าจับได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่ยอมบอกแสดงว่าเขาไปให้การปฏิเสธใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
โอเคงั้นต้องเป็นก็ มันพูดยากนะครับตรงที่ว่า
ค่ะอาจารย์คะ
เนื่องจากว่า ในส่วนนี้เราต้องยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยคนที่เป็นที่ถูกจับเข้ามาเนี่ยคือเป็นผู้ต้องหานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็
เป็นผู้ต้องหาอืม
เขามีสิทธิ์ที่ให้การรับหรือว่าปฏิเสธก็ได้นะครับการที่เขาจะไม่บอกเรื่องของอะไรอะเรื่องของ
อืม ตัวคดีของที่อยู่ที่ไหนอืม
ของอยู่ที่ไหน นะครับเพราะถ้าเขาบอกเนี่ยเขาเท่ากับว่าเขารับสารภาพ
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ตามจับเขาได้แล้วและเชื่อว่าของที่ตอนนี้ที่คือแบ็ครถแบ็คโฮเนี่ยไปที่ไหนยังไงเนี่ยใครรับซื้อไปเนี่ยก็ต้องถูกในข้อหารับซื้อของโจรด้วย
อืม อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำให้ คดีดีขึ้นนะครับอย่าง
ค่ะ
ครับ
น้อยที่สุดเราก็ยังไม่ถึงขั้นว่าตามจับใครไม่ได้เลย
อืม
นะครับวันนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้เพราะว่า เนื่องจากว่าจับได้ทั้งสองคนเลย
เออ
นะครับและรถผมยังเชื่อว่า
ครับก็ดีใจว่า
ครับผม
ค่ะ
ครับส่วนผมก็ดีใจว่าตามมาปีครึ่งปี6 เดือนพอดี
มันเห็นผล
18 เดือน
เออมันเจอ
ครับ
ครับผม
นะค่ะ
แต่อย่างน้อยผมว่ายังเชื่อว่ามันน่าจะยังอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยคดีถูกดำเนินคดีต่อไปจนถึงศาลแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทางศาลก็ต้องคุยกับเขาเลยว่าถ้าคุณเนื่องจากว่าถ้าเป็นคดียักยอกหรือต่างๆเนี่ยถ้าเขายอมที่จะนำทรัพย์มาคืนเนี่ย
อืม
ก็คดีมันก็จะจบลงได้
มันก็จะเบาลงในเรื่องของการต่อรองและพูดคุยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับซึ่งผมเชื่อว่าแนวลักษณะนี้เนื่องจากว่าสินค้าเป็นตัวรถแบ็คโฮเนี่ยมันค่อนข้างจะราคาสูง
ขนาดใหญ่
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการเคลื่อนย้ายไม่ง่ายเลย
อืม
นะครับและในศาลเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะคืนผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีที่เราจับเขาได้ในตอนนี้นะครับ
อืมนะคะ
ครับผม
อ่ะก็ยังไงก็ตามนะคะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจนะคะสู้มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะคุณวิพัฒน์พลอีกนิดเดียวน่าจะได้รู้แล้วแหละว่ารถเราอยู่ไหนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับ คือทางรายการเราก็จะติดตามตลอดนะครับไม่ทิ้งกันครับรายการเราจะดูจนถึงวันที่ขึ้นศาลเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างไรก็ฝาก
ค่ะ
ทนายวิรัชและก็คุณนนท์ปาง
ค่ะ
ครับ
ไว้ณที่นี้ด้วยฮะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะทางรายการจะติดตามต่อให้นะคะในเบื้องต้นขอบคุณมากๆนะคะในวันนี้นะคะคุณวิพัฒน์พลค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยนะคะก็คือในส่วนของคดีเนี่ยเราเห็นชัดแล้วแหละว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเพราะว่าเราจับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
อืมอืม ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ ในกรณีอาจารย์ก็พูดไปแล้วในเบื้องต้นนะคะว่า เขาสามารถปฏิเสธได้
ใช่
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเอาทรัพย์สินไปแล้วมันมีการขายต่อไปแล้วอาจารย์เขาจะมีความผิดอะไรบ้าง
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคดีเป็นเรื่องของการยักยอกแหละนะครับเพราะว่าตัวแบ็คโฮเนี่ยเรามอบการครอบครองให้เขาแล้ว
ฟ้องร้องอะไรได้บ้าง อืม ค่ะ
เขาก็นำไปขายหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่อย่างน้อยสุดเนี่ยคือต่อไปนี้ใครนำรถคันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ไปรับซื้อหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรับเรื่องของรับซื้อของโจรซึ่ง คดีมันจะหนักกว่าคดียักยอกด้วยซ้ำเพราะว่า
ยักยอกค่ะ
คดีรับซื้อของโจรเนี่ยมันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ด้วยใครรับซื้อไปตอนนี้ก็หนาวๆร้อนๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าพอมีการจับตัวคนร้ายได้แล้วเนี่ยคนที่รับซื้อไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องเริ่มไม่สบายใจแล้วเพราะบางทีอาจจะมีการติดต่อขอคืนก็ได้นะครับเพราะรถแบ็คโฮมันรถมันใหญ่มากมันไม่ใช่รถแบบเล็กๆน้อยๆเลยครับนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ในเบื้องต้นเลยนะคะทางทีมงานของเราเองก็มีการสอบถามด้วยนะคะไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็คือคนที่ทางด้านคุณพิพัฒน์พลเนี่ยได้บอกไว้ว่าเป็นเจ้าของคดีนั่นก็คือทางด้านสารวัตรไพฑูรย์อินรงค์นะคะพนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในคดีนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่า จับตัวคนร้ายได้แล้วในเบื้องต้นแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวน
ครับ
นะอย่างที่บอกว่าต้องรอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไงนะคะในเบื้องต้นตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณพิพัฒน์พลมากๆเพราะว่าเป็นคดีที่
ใช่ครับผม
ยาวนานต่อสู้กันมา
คือตัวผู้เสียหายเองก็เดือดร้อนด้วยครับมันคือว่าไม่ใช่ว่าตัวเอง คือของหายตัวเองยังต้องผ่อนและยังต้องไปติดคุกในนั้นด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่อยากเจอนะคะแต่ว่าทางทีมงานของเราเองก็จะติดตามเรื่องนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะเรื่องของการตามหารถแมคโครแล้วก็เจอจะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกนั่นเองนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้าค่ะมาติดตามเรื่องของกบข.ใครที่อยากรู้ข้อมูลว่าจะกลับไปใช้สิทธิ์ดีหรือไม่ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม